สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอ่าเมื่อวานแอดไม่ลงให้นะคะ เนื่องจากว่าแอดไม่สบายแอดก็บอกไปแล้วใช่ไหมอ่ะสำหรับใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ของงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะ มีแนวทางของน้องเพชรกล้าเดชชัยนำโชคนะคะ แนวทางของภาพปริศนาปกแดง แนวทางของหนุ่มเหนือ แนวทางแอดต้าพาโชคเพิ่มเติมมาประมาณ สองถึงสาม ฉบับนะคะ แนวทางของใบฟ้า แนวทางของเลขเด่นอัชนะพล แนวทางของกำลังวันแอดนาคิโนนะคะ แนวทางเลขเด่นหลักหน่วยล่างแอดเซนมินแล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับล่างแอดชานิรนามนะแล้วก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่แนวทางของน้องเพชรกล้าเดชชัยนำโชคนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าที่ เก้าสี่สอง ตัวบนตรงนะคะ ในงวดนี้ให้มาเรียบร้อยนะ แนวทางก็ให้อ่าก็จะมี ห้าแปด สองสี่ หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง อันนี้เป็นชุดฝันนะอ่า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะงวดนี้จะเข้าอย่างไรลุ้นกันนะคะน้องเพชรกล้าเดี๋ยวจะนำโชคนะคะ บางท่านก็อาจจะติดตามโดยตรงนะคะ โดยเพจ น้องเพชรกล้าเดี๋ยวจะนำโชคนะคะ อ่า ก็ดูดีนะคะ บางทีก็จะเป็นเพจปลอมเนาะก็ดูดีๆนะคะนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน แนวทางของ อ่าภาพปริศนาปกแดงนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเขาจะมาทางที่เป็นเลขรองสี่นะคะอ่าเลขสี่เลขรองเนี่ยก็ไม่เบานะคะ ก็เข้าที่หลักหน่วยบนและหลักหน่วยล่างเลยนะอ่าสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะ เรามาดูที่ปริศนากันก่อนนะคะ เห็นไหมด้านบนนะคะ เห็นไหมอ่า ก็จะมีอยู่ว่าแม่ปูหมดแรงเดินทางสามวัน นอนตายหงายท้องชูก้ามอีกครั้งนะคะ แม่ปูหมดแรงเดินทางสามวัน นอนตายหงายท้องชูก้าม นะคะ เห็นกันไหมแล้วเราก็มาดูที่รูปภาพก็จะมีปูตัวหนึ่งนะคะ ชูก้ามอยู่เนาะจะตายไม่ตายเราไม่รู้ก็งอนหงายท้องเนาะ นอนตายคืออะไร ปูแปดไหม ตายคือศูนย์ไหมสี่ศูนย์ อ่าสาม แปดสามสี่ศูนย์เอาทำไมมีสี่ตัว <laughs> ก็จับอะไรก็ได้นะคะอ่ะ สองแปดสามสี่ศูนย์ เอาห้าตัวแล้วกันเนาะ <laughs> จับเองนะภายในห้าตัวนี้นะคะ จะเข้าไหมก็ลุ้นกันนะคะ แล้วเราก็มาดูที่ตัวเลขนะคะ ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งห้า หนึ่งหก สองหก สองแปด สามหก สามแปด สามเก้า หกแปด เจ็ดแปด เจ็ดสาม แปดเก้า แล้วก็เก้าสองนะคะ แล้วให้แนวทางกำลังวันมาและเด่นนะบนล่างนะคะ หกศูนย์หนึ่ง นะคะงวดนี้ออกตรงกับวันอาทิตย์นะ แล้วก็ให้ชุดสองตัวมานะคะ ก็จะมี หกศูนย์ หกสาม หกหนึ่ง หกแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด แล้วให้เลขโดดมาคือแปดรองศูนย์กับหกนะ งวดนี้นะคะจะเข้าอีกไหมนะคะ หรือเท่านั้นที่เป็นเลขที่เป็นเอ่อเลขเด่น เลขโดด หรือเลขรองลุ้นกันนะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของหนุ่มเหนือนะคะสำหรับงวดที่แล้วเข้าเฉพาะแนวทางที่มีวิ่งรูดแปดกับเก้าใช่ไหมคะแปดอยู่ที่หลักร้อยบนนะคะและเก้าอยู่ที่หลักสิบบนเนาะสำหรับเดือนก้อนนี้ให้มาวิ่งรูดอยู่ที่สามกับสี่นะคะสองตัวให้เน้นที่สามศูนย์ สามสอง สามแปด สี่ศูนย์ สี่สองและสี่แปดเน้นสุดที่สี่สองนะแล้วก็ให้ชุดที่เป็นสามตัวมาสามหางเหมือนเดิมคือศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ สองแล้วก็สี่ สี่ สองนะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะคะเจ้านี้วิ่งรูดเข้าบ่อยนะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ แอดนาคิโนเพิ่มเติมมาก็จะเป็นเลขกำลังวัน เด่นกำลังวันนะอ่าแล้วอ่าสำหรับใน อ่างวดนี้นะคะให้มาก็ให้กำลังวันเด่นที่สองรอง รองอะไรรอง สามกับหนึ่งนั่นเองนะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราลุ้นกันนะคะ ใครที่ตามเจ้านี้อยู่กำลังวันเลขเด่นเนี่ยเข้าบ่อยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของใบฟ้าหรือโคปนวิทย์นะคะสำหรับเจ้านี้เนี่ยก็ ได้ลงให้เป็นแนวทางที่เป็น เลขเด่นบนล่างไปแล้วใช่ไหม ฉบับนี้เป็นใบฟ้านะคะให้มาเป็นชุดสามตัวและสองตัวก็จะมี แปด ห้า สาม แปด เก้า ห้า แปด เก้า เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า แปดนะคะวันนี้จะเข้าไม้รุ่นกันนะคะต่อไปค่ะเป็นทางแอตตาพาโชคนะคะซึ่งเจ้านี้เนี่ยแอดได้มาเพิ่มเติมประมาณ สองถึงสาม ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นทางที่เป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะให้มาคือสามกับสี่เห็นไหม สามกับสี่นะคะงวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะมาบนมาสลับหน่วยบนแอตตาพาโชคนะคะต่อมาฉบับที่สองนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นหลักสิบบนนะคะ เป็นปรับสูตรใหม่นะคะซึ่ง สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะย้ำนะคะว่าเป็นสิบบนปรับสูตรใหม่มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะให้มาคือหนึ่ง สอง แปดนะคะหนึ่ง สองแล้วก็แปดเห็นกันไหมนี่ หนึ่ง สอง แปดนั่นเองนะอ่าและฉบับที่สามฉบับนี้ก็จะเป็นทางที่เป็น ชุดสองตัวล่างนะคะให้มาคือสาม สอง สอง สามนะสาม สอง สอง สามอ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมสำหรับงวดที่แล้วนะฉบับที่แอดไม่ลงให้นะคะอืม ต้องบอกว่าแนวทางแต่ละแนวทางแต่ละสูตรของแต่ละเจ้านะคะต้องบอกว่าอ่าถ้าสูตรไหนที่อ่าไม่เข้านะเขาอาจจะมีการปรับสูตรนะคะ นะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ อ่าแอดเส้นหมี่เพิ่มเติมมาเป็นแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะให้มางวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะหลุดไปในงวดนี้ให้มาคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะสำหรับหลักสิบล่างแอดลงให้ไปแล้วนะคะย้อนดูได้นะคะในในหน้าปก อี พี นะอืม ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดชนะพลซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นนะให้มาในงวดนี้คือสามกับศูนย์นะคะสามกับศูนย์นะ เป็นแนวทางเลขเด่นบนแหละ แต่ว่าสามารถลงล่างได้ด้วยนะคะ วันนี้จะเข้ามาให้เราลุ้นกันนะ อ่า เด่นบน อาชนะพลฉบับชะตาบุญนะคะ <laughs> แคปหน้าจอไปนะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะปิดท้ายนะที่แนวทางของท่านไหน ท่านไหนนี่ แอดชานิรนามนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงวดแรกที่แอดลงเลขดับให้นะคะ ให้มาดับล่างตรงนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ เก้า สอง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หก เจ็ด หก แปด เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็ เก้า ศูนย์ นะคะ อ่างวดนี้นะลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ท่านที่ตามเลขดับท่านนี้นะ หลายท่านอาจจะตามมานานแล้วนะคะ แต่ว่า เจ้านี้เนี่ยแอดลงเลขดับให้เป็นคนแรกนะคะ แคปหน้าจอไปนะ จะผ่านไหมลุ้นกันนะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ของงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ท่านใดที่เราชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดพี่เพื่อที่จะหาทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางใหม่แนวทางเดิม หรือว่าแนวทางที่แอดชอบ หรือแนวทางที่แอดซื้อลอตเตอรี่ในงวดนั้นๆนะคะ แอดก็จะมาแบ่งปันนะคะสำหรับในงวดนี้นะ แอดซื้อลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่นะก็คืออ่า สามแปด สามเก้า สี่หก สี่เก้า ประมาณนี้นะคะ อ่า ถ้าใครนะคะที่ชอบก็อยากตามก็ อ่า ตามได้เลยนะคะ แต่แอดก็ไม่รู้นะคะว่าแต่ละงวดนั้นนะคะจะออกอะไรนะคะ แค่ชอบก็ซื้อตามนั้นนะคะ ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ